พี่จิตจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดเนทมาสิบบาท
<laughs> มาแล้วแสดงตัวแล้ว
นาราคนนี้แหละอยู่แดนเดียวกันกับพี่เขาอยู่สบายมาก
ใช่หรอ ใช่หรอ
ตัวจริงสวยฮอตมาก
หรอ
ตอนอยู่ข้างในพี่กินเหล้ากับเขาทุกวันครับ
ฮะ
อยู่สบายถ้าตีเข้ามาพี่ดูแลอย่างดี
โอ้โหพี่จีด
สุพัฒน์เรือนจำพิเศษกรุงเทพโดเนทมาสิบบาท
<laughs>
พี่ตีผมเข้ามาข้างในแล้วนะ
ใช่หรอสุภัส
พี่จิตพาเข้ามา
เอ้ย
พี่ตีช่วยผมด้วยพี่จิตเขาจะล่อตูดผมแล้ววันนี้เขาบอกจะไม่นอนอยู่ได้ยันเช้าช่วยได้ยะ
<laughs> มึงมึงมอบไปเขาเหอะสุภัส มึงมอบไปเขาคนเดียวก็ดีกว่ามึงมอบไปไอ้ทั้งซอยมึงเลยนะไอ้เหี้ย มึงมอบไปเขาเหอะคนเดียวเอง ดีมึงโดนเวียนเทียนนะเว้ย
พี่จิตจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดเนทมาสิบบาท
ครับพี่จีด
ถ้าพี่ออกไปแล้วพี่ขอนัดตีแบดมินตันกับตีหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับพี่
อยู่ข้างในพี่ออกกำลังกายตีแบดทุกวันกับเล่นฟุตบอล
เออ อืม
ร่างกายฟิตฟิตครับ
ได้ครับฝากสุพัฒน์ด้วยนะพี่ผมฝากสุพัฒน์ด้วยนะข้างใน น้องมันน้องมันยังเด็กอยู่มันยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพี่ก็ค่อยๆสอนมันทีละท่านะพี่โก่งตึงๆหน่อยนะพี่นะวันนั้นน้องมันขัดขืนอะไรพี่ก็ให้มันโก่งตึงๆก่อน ฝากมาหน่อยนะครับพี่
บังตุ๊ดคลองตวยโดเนทมาสิบบาท ทางเรารับเรื่องแล้วนะครับ
ครับ
เมื่อไหร่น้องสุพัฒน์เข้ามาข้างใน
<laughs>
ทางผมได้จัดเรียงคิวเวียนเทียนไว้ให้แล้ว เรียงจากเล็กไปใหญ่จะได้ไม่หลวมก่อน ตั้งกฎไว้ให้แค่คนละหนึ่งครั้ง ใครไม่ฟังพบแพทย์
โอ้ยขอบคุณมากพี่ สุพัฒน์ก็สู้ๆเด้อ
บางแม็กตัวโดดคุกโนหนึ่งโดเนทมาสิบบาท
<laughs>
ดูเหมือนพี่ตีอยากฆ่าไปนะครับ ลองเข้าไปอยู่ดูแต่ถ้าพี่ตีอยากออกมาพี่จ้างผมโดดคุกได้นะครับห้าร้อยเจ
ไม่อยาก ไม่เอา <laughs> ห้าร้อยเจคือเฮียหน่วยอะไรเนี่ย มีแต่ห้าร้อยเคไอสัตว์ โดดคุกเฮียอะไรเนี่ย
คุกนะน้องโดนต่อยท้องตุ๋ยตูดนะ
อืม
จะโดเนทมาสิบบาท แหมแต่ละคนซ่าซ่าทั้งนั้น
โอ้โห
ระวังภัยร้ายในเงามืดละกัน
ครับ
พวกที่บอกทำทรงจะดูแลเห็นร้องไห้แงตอนให้เป่าปี่ทั้งนั้น
โอ้โห
พูดแล้วก็ออกออกคอกคอก อมต่อไอจิตอย่าพูดเยอะห้ามเลอะเดี๋ยวสุพัฒน์ต่อ
<laughs> ไอ้เหี้ยพี่จิตรเจอไอ้เหี้ยพ่อบ้านเช็คไอ้สัตว์ พี่จิตรเจอสมเด็จพ่อบ้านเช็คไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่กว่าไอ้เหี้ยแล้วบอกมาเต็มที่ โอ้ยเหี้ยสุพัฒน์ก็โดนด้วยพี่จิตรกำลังอมอยู่ตอนนี้ไอ้เหี้ยถ้าพี่จิตรโดนกูก็ไม่เหลือแล้วแหละถ้างั้นน่ะ
บังตักคลองตุงโดเนตมาสิบบาท
บังตา
ผู้คุมเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดเนตมาสิบบาท
โอ้โหไอ้เหี้ย
พวกฟรอมอะไรกันนอนอ้วนทั้งหลายก่อนที่จะเอาเหล็กฟาดก่อนนอน
มา ไอ้เหี้ยมาทั้งแดนเลยตอนเนี้ยไอ้สัตว์เฮ้ยพี่จิตรผู้คุมมาตามแล้วเนี่ย โอ้พี่เล่นโทรศัพท์กันบ้าจัดเลยวันเรือนจำพิเศษอะ ไอ้เหี้ยเล่นโทรศัพท์กันบ้าจริงแล้วมีเงินถึงกันด้วยเว้ย ไอ้เหี้ย
บังตักคลองตึมดุงดิดดาวโดเนตมาสิบบาท น้องตี ถ้าเองเข้ามาข้างในเนี่ย
ครับ อืม
เดี๋ยวพี่จัดที่อยู่ให้ในบ้านพี่เลย
ครับ
พี่เป็นพ่อบ้านอยู่
ครับ
แต่น้องต้องอมนกเขาให้พี่ทุกวัน
โอ้โห
พี่สาบานว่าอัมมอไม้เอกมีใครทำไรน้องได้
โอ้ โอ้
พี่ให้คิวอมต่อจากสุพัฒน์เพราะพี่แตกยาก
โอ้
หนูในเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดเนตมาสิบบาท
สิบคน
หนูมันพูดได้
จี๊ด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 แดดแดดแดด
ไอ้เหี้ยเลยจำกรุงเทพ
พัสดีเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดเนตมาสิบบาท ไอพวกเวรทั้งหลายยังไม่นอนกันอีกหรอ ถ้าใครไม่ตื่นมาตอนเสียงค้องดัง จะฟาดให้หลังอานเลยไอจิตโดยเฉพาะนักกลางใหญ่เลยนะ
โอ้โหกูอยากรู้เลยจำพิเศษกรุงเทพนี่มันรวมใครอยู่บ้างวะ
สมเด็จเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดเนตมาสิบบาท
มาเลย สมเด็จมา สมเด็จมาละไอ้เหี้ย
ไอจิตมันขี้โม้อย่าไปเชื่อมันนะ
ครับ
มันเป็นเด็กเดินของบ้านฝั่งทนวันนั้น พี่ยังเห็นมันโดนเขาตบหัวเล่นอยู่เลย ทำมาเป็นขี้โม้ไอจิต พี่อะสมเด็จใหญ่สุด
โอ้ครับพี่ โอ้สมเด็จมาเองเลยไอ้เหี้ย กูอยากรู้ว่าหนูนี่มันเล่นมันเล่นโทรศัพท์ใครวะ มันมีเงินได้ไงวะ พ่อแม่มันส่งถึงวะหนูอะไอ้เหี้ย
หัวหน้าพัดสีเรือนจำพิเศษกรุงเทพ โดเนตมาสิบบาท
มีทุกยศเลยไอ้เหี้ย
ถ้ายังไม่หยุดโม้จะเปลี่ยนจากเอาเหล็กฟาด จะให้อมให้หมดละนะ
อืม อืม
พวกสมเด็จทั้งหลาย
หนู โอ้ยหัวหน้าพัฒดีก็มาไอ้เหี้ยสมเด็จก็เงียบๆก่อนครับสมเด็จเงียบๆก่อน
ศาลพิจารณาแล้วโทษสิบปีห้าเดือนโดเนตมาสิบบาท
อืม <laughs>
ตีถ้าเข้าไปต้องท่องข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างไม่ใช่กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมาถ้าท่องผิดบทเละแน่
โอ้ โอ้ผมไม่ได้ท่องครับพี่ผมไม่ได้เข้าไปเข้าไปทำไม
หนุนโดเนตมาสิบบาท ถ้ายังไม่หยุดจะโดนทั้งหนูทั้งสมเด็จทั้งพัสดีละนะจากเสีย
<laughs> เสียไหนเนี่ย
ครับทีเนี้ย
พบตรสนกรุงเทพโดเนตมาสิบห้าบาท
ครับ <laughs> โอ้โห
อย่าให้รู้นะว่าผู้คุมนักโทษหรือสมเด็จคนไหนทำร้ายลูกจิตสุดที่รักของถ้ารู้จะสั่งประหารให้หมดทุกคนเจ็ดชั่วโคตร
เออ เออ <laughs> ประหารก็ไม่มีในไทยแล้วนะครับผม จะไปสั่งประหารใครก็ได้ละครับพี่ผบตร
เสียตัวปลอมโดเนตมา ห้าหมื่น บาทโดเนตมาสิบบาท
งงว่ะไอ้เหี้ย งงว่ะ
ผมติดคุกช่วยผมด้วยสาเหตุมาจากผมแค่ไปเหยียบนกหวีดครับแต่นกหวีดมันอยู่ที่ปากตำรวจครับ
ใช่หรอ <laughs> ล้มแหละเขาล้ม
พี่นนท์เรือนจำพิเศษกรุงเทพโดเนตมาสิบบาท
อืม เออ
น้องตีพี่ขอถามเองหน่อยเองเห็นหนูพี่บ้างไหมมันหลุดจากบ้านพี่ออกไปไหนไม่รู้เองเห็นบ้างไหม
ครับ หนู ผมเห็นอยู่นะผมเห็นอยู่เมื่อประมาณห้านาทีที่แล้วอะพี่มันมาร้องจิ๊ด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 อยู่อะ แล้วมันก็ไปไหนไม่รู้เห็นบอกว่าไอ้หัวหน้าพัสดีอะเขาบอกว่าจะเล่นหมดเลยไอ้หนูด้วยแล้วก็ไอ้จิตด้วยแล้วก็ไอ้ตัวสมเด็จพ่อบ้านด้วยเขาจะเล่นหมดเลยนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าต้องไปดูต้องพี่ลองไปถามไอ้นี่ หัวหน้าหัวหน้าพัสดีดู นะครับ
นิกกี้โดเนตมาสิบบาท พรุ่งนี้อาตี๋จะขึ้นค่ายแดงไหม หรือว่าจะแอบซุ่มไม่ให้แฟนคลับคิดถึง
พรุ่งนี้เราเจอกันค่ายแดง เราเจอกันค่ายแดงครับ ค่ายแดงก็ยังมี challenge อยู่ครับในการ ในการที่อยากได้หนึ่งแสน sub ถ้าหนึ่งแสน sub เนี่ยพี่จะได้มาได้ถ้วยมาปิดข้างหลังอยากทำอยู่ นะครับ ก็แสน sub พรุ่งนี้ก็เปิดกระเจียวนั่งปั่นกระเจียวเล่นนะครับอะไรเงี้ย นี่กูทำอะไรล่ะไอ้เหี้ยกูว่าหาอะไรทำไปดิ เกมผีก็เล่นได้ค่ายแดงอะ ใครวะ
พี่บัตรสมเด็จเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
โอ้โห
โดเนตมาสิบบาท
พี่บัตรสมเด็จ
พี่เองคนที่นาราพูดถึงพี่คือสมเด็จที่มีอำนาจที่สุดไม่มีใครกล้ายุ่งกับพี่
ใช่หรอ
ฝากถึงสุพัฒน์ถ้าเข้ามาเดินตรงมาหาพี่เลยเรียกพี่ว่าเฮียบัตเดี๋ยวพี่ดูแลเอง
ไอ้เฮียอ๋อคือพี่เหรอครับเฮีย ขอบคุณมากครับเฮีย
พี่บัตรสมเด็จเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดเนทมาสิบบาท
<laughs> ครับพี่บัตร
ถ้าน้องตีเข้ามาแล้วอยากเป็นสมเด็จเดี๋ยวพี่คุยกับน้องน้องแดนเจ็ดให้
ได้ครับ
น้องตีจะได้อยู่สบายและเป็นสมเด็จใหญ่ที่สุดในบ้านฝั่งธน
โอ้ โอ้ โอ้โหพี่บัตรพี่ โอ้ย
พี่บัตรเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดเนทมาสิบบาท
โอ้โหเฮียโหดว่ะ โหดว่ะแชท
เอ็งเชื่อพี่ไหมตีคนที่อยู่ข้างในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ครับ ครับพี่
ใครเชียร์ทีมแมนยูโดนกระทืบ
โอ้โหใช่เหรอ
และโดนเวียนเทียนหมดนะ
โอ้โหงั้น
เพราะข้างในเขาไม่ชอบแมนยูกัน
เหรอ เฮ้ยผมเชียร์บาร์ซ่าพี่ พี่บัตรผมเชียร์บาร์ซ่าครับผมแฟนเมสซี่ตั้งแต่เกิดเลยพี่ ผมทันหมดเลยครับ เมสซี่เดียโก้โรนัลดินโญ่อะไรอย่างเงี้ยพี่
พี่จิตจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดเนทมาสิบบาท
พิจิตรกลับมาแล้วเหรอพี่
เอ็งอยากรู้ไหมว่าพี่ติดคดีอะไร
คดีอะไรครับ
พี่ติดคดีฆ่าปาดคอสตีมเมอร์
โอ้โห
เพราะมันบิด stream พี่เมื่อสี่ปีที่แล้ว
โอ้โห ใครวะน่าไอ้เหี้ยเอ้ย